สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดจะมาสอนวิธีการหาเหรียญ Litecoin ฟรีนะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่ามีวิธีการทำงานอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนวิธีการสมัครนะคะก็ไม่ยุ่งยากเลยนะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ให้เรานะคะนำกระเป๋า Litecoin ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นจาก Bitkub หรือว่าตังโปก็ได้นะคะ จะเป็นกระเป๋าไหนก็ได้นะ ถ้าเป็นกระเป๋า Bitkub นะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่แอปนะ แล้วให้เราไปที่ Wallet นะคะ แล้วก็ให้เราเลื่อนหานะคะที่เป็น Litecoin นะ นี่นะคะ ก็กดคำว่าฝากนะคะ ก็จะขึ้นกระเป๋าของเรามานะคะ ก็ให้คัดลอกตรงนี้นะคะ คัดลอกกระเป๋าตรงนี้มาใส่นะคะ นี่นะคะ คัดลอกมาแล้วก็ใส่ตรงช่องว่างนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่า start ไปเลยนะคะแล้วก็จะเด้งหน้าขึ้นมานะคะ ให้เรานะคะ ใส่ว่าเราไม่ใช่บอทนะคะ ก็กรอกไปนะคะ เมื่อสมัครเสร็จเรียบร้อยนะแล้วนะ เราไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะคะทุกคน มันจะขุดให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ทำแบบออโต้ให้เราเลยนะ เราก็เพียงแต่รอถอนเท่านั้นนะคะทุกคนเราจะได้ต่อวันนะคะ 0.001 Litecoin นะคะ เขาจะให้เราถอนได้วันละ 6,000 ไลโตชินะคะ ดังนั้นนะคะในแต่ละวัน เราก็เข้ามากดถอนนะ โดยการกด confirm นะคะ แล้วมันก็จะเด้งหน้าขึ้นมาให้เราใส่อีเมลนะคะ แล้วก็กรอกอีเมลไปแล้วกด confirm ไปนะคะ เขาให้เราถอนได้วันละครั้งนะทุกคน ถอนได้ครั้งละ 6,000 ไลโตชินะ อันนี้แอดก็ถอนมาแล้วนะคะ สำหรับเว็บเคมนี้แอดสมัครไว้นานแล้ว แล้วก็เพิ่งโอกาสว่านึกได้ว่าทำไว้นะคะ ก็เลยลองถอนนะคะ ก็คือ นะคะ ก็ถอนเข้ามาแล้วนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้นะ ถ้าขึ้นว่าเพย์แบบนี้ ก็คือเงินเข้า กระเป๋าของแอดแล้วนะคะ แต่พรุ่งนี้แอดก็จะมาถอนต่อนะคะ ก็คือเก็บสะสมไว้นะคะสำหรับ สมาชิกนะคะ สายฟรีเนาะถ้าใครที่ต้องการ เก็บแบบฟรีก็ได้นะ หรือใครจะแบบว่า ซื้อก็ได้นะคะ แต่ถ้าแบบฟรีมันก็จะแบบว่าเราก็ไม่ต้องแบบเสียเงินซื้อไงคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ เข้ามาแล้วนะคะ 6,000 เห็นไหมคะ 6,000 ซาโตชิ 6,000 ไลโตชินะคะ ก็จะมีเมลนะคะ มีเมล แจ้งมาให้เราบอกว่านะคะ เราได้รับเงินฝากเข้ามาเห็นไหมคะ ก็จะแจ้งเข้ามาแบบนี้นะ ดังนั้นนะคะ สมัครเข้ามาแล้ว ในแต่ละวันเราก็เพียงแต่เข้ามาถอนแค่นั้นนะ ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะคะ สมัครทิ้งไว้แล้วก็รอถอนอย่างเดียวนะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ Litecoin นะคะ ก็ อยู่ที่เหรียญนะคะ ราคาเหรียญละนะคะ 6,299 บาทนะคะ เราก็สามารถที่จะเก็บสะสมไว้ตอนนี้นะคะ พอแบบราคามันแพงกว่านี้เราก็ค่อยขายก็ได้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สมาชิก เว็บเคมนี้ถอนได้จริงนะคะ แอดก็ ถอนมาแล้วนะคะ ถอนมาเมื่อกี้นี่เองนะคะ เห็นไหมจะมีวันที่อยู่ ถอนมาวันนี้นะคะ ทดลองถอน ก็โอเคนะคะ เข้าก็ถือว่าเว็บนี้นะ เป็นเว็บเคลมแบบ auto โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เราก็แค่รอถอนอย่างเดียวนะคะ ดังนั้นนะคะ การคัดลอกกระเป๋ามานะคะ ในการสมัครครั้งแรกก็คัดลอกมา ให้ครบถ้วนนะคะ กดที่คำว่าฝากแบบนี้ก็คัดลอกมาเลยนะ แล้วก็ไปวาง ในช่องแล้วกดสตาร์เลยนะคะ จากนั้นก็รอถอนอย่างเดียวนะคะ ทุกคนไม่ต้องทำอะไรมากนะ ในส่วนตรงนี้เขาจะคิดยอดเงินให้เราเองนะคะ ยอดเงินรวมโดยประมาณนะ แอดก็จะมีเหรียญทั้งหมดมีอยู่2เหรียญที่แอดเก็บไว้นะคะ Litecoin แล้วก็ Doge นะคะ Dogecoin แอดก็ซื้อมาเมื่อกี้นะคะ เก็บไว้นะคะ เก็บสะสมไว้ เผื่อมันราคาแพงๆนะคะ ช่วงที่มันขึ้นเราก็ค่อยเทขายนะ แล้วเราก็ค่อยช้อนใหม่ หรือถ้าใครถนัดเคลมนะคะ ก็ สามารถที่จะเคลม ได้นะคะ ใครที่ถนัดนะคะเคลมแบบเว็บฟรีต่างๆ ก็สามารถที่จะหาเก็บสะสมไว้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเงินเก็บของเราเนาะ โอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถที่จะสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ การสมัครไม่ยุ่งยากเลยนะคะที่สำคัญก็คือคัดลอกกระเป๋ามาให้ครบถ้วนนะคะมาให้ถูกต้องเนาะ นะคะเมื่อได้ เลขกระเป๋าของเราแล้วก็ นำมาสมัครนะคะก็จากนั้นก็เราถอนอย่างเดียวนะคะไม่ยุ่งยากเลยนะง่ายๆค่ะ เป็นการหาเหรียญ Litecoin ฟรีนะคะ ที่แอดนำมาฝากสมาชิกทุกคนในวันนี้ถ้าใครสนใจก็ สมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะถ้าใครไม่สนใจ ก็สามารถที่จะข้ามผ่านไปเลยนะคะอันนี้เคลมฟรีเก็บฟรีนะคะ สำหรับใครที่ต้องการสนใจเหรียญนี้นะก็สามารถที่จะสมัครทิ้งไว้แล้วก็ถอนทุกวันทุกวันนะคะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ พอเหรียญมันขึ้นนะคะมีราคามากกว่านี้เราค่อยกดขายก็ได้นะคะเป็นการแบบว่าหาฟรีจริงๆนะคะโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะแต่ถ้าใครมีเงินนะคะก็สามารถที่จะ ฝากเงินเข้าไปใน Bitkub แล้วก็ทำการซื้อเหรียญ Litecoin นี้ได้เช่นกันนะคะแต่อันนี้สำหรับคนที่เขาแบบต้องการเก็บฟรีๆนะคะก็สามารถที่จะทำตามที่แอดสอนเลยนะคะก็คือนำกระเป๋ามาวางแล้วกดสมัครได้เลยนะคะแล้วก็ในแต่ละวันนะคะก็กดถอนนะคะถอนได้วันละ 6,000 ไลโตชินะคะ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะสมาชิกโอเคค่ะส่วนคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ ก่อนจากกันไปนี้ในวันนี้แอดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ